นี่เลยนะครับพระเอกของเราเห็ดเผาะนะครับผม แล้วก็มาทุบพริกนะครับ ทุบหอมแดง ทุบตะไคร้นะครับ แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนๆเลยนะครับ เทน้ำยะนางลงไปนะครับ กรองด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเศษนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ช้อนฟองออกนะครับ มันจะได้ดูน่ากินนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ ลงไป เห็ดเผาะลงไปเลยนะครับ แล้วก็เห็ดนางฟ้านะครับผม ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ปรุงรสด้วยชูรสนะครับผม แล้วก็น้ำปลาร้าแล้วก็รสดีนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ไข่มดส้มของเรานะครับผม แล้วก็ใบก้านตองนะครับ ใบนางรักนะครับผมใส่ลงไปเลย แล้วก็ชะอมของเรานะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็โคเลโคเลนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อย แกงเห็ดเผาะใส่ไข่มดส้มของเรานะครับผม เสร็จแล้วนะครับ แกงเห็ดเผาะของเรา นี่เลย ร้อนเลย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสิงโตพากินนะครับ นี่เลยแกงเห็ดเผาะของเรา อย่ารอช้าเลยครับ กินเลยดีกว่า ไม่ไหวละหิว ขออัญเชิญซ้อนก่อนนะครับ เดี๋ยวกินไม่อิ่ม เลยเห็ดเผาะอุตรดิตถ์นะครับ กินแตงแล้วสดชื่น ผิวพรรณดีนะครับ ไข่มดจุกๆ แกงเห็ดเผาะใส่ใบยะนางนี่แบบ เราก็ใส่ใบชะพูนะใส่ใบชะอมนะ ขาดไม่ได้เลยใบนางรัก อย่างเด็ด สำหรับคนที่ไม่เคยกินนะครับเห็ดเผาะ ผมอธิบายให้ฟัง เห็ดเผาะเนี่ย เขาจะขึ้นอยู่ตามเขานะครับ ที่เป็นแบบว่ามีความชื้นอย่างเงี้ยเนาะมีเชื้อของมันอยู่แล้วไงนะครับ มีกินเฉพาะหน้าฝนนะครับเห็ดเผาะ เห็นไหม มีกินเฉพาะหน้าฝนแล้วไม่ได้มีทุกภาคนะครับ เปิดฤดูกาลมาใหม่ๆนี่โลนึง500-600 700เป็นพันก็มีครับบางพื้นที่ หากินยากครับ ผักจุกๆเลย อ่อนๆนะ ผมขออนุญาตไปกินต่อนะครับแบตจะหมดแล้ว ถ้าอยากให้ผมกิน อะไรให้ดูนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้สิงโตพากินลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย